เอ๊ะ ใครโทร สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ จากกรมสรรพากรครับ จะทำเรื่องคืนภาษีให้ กรุณากรอกข้อมูลในลิงก์ที่ส่งไปนะครับ
อ๋อ ไม่เชื่อค่ะ
อืม ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ จากสายการบินไทยครับ
ใครนะครับ
จากสายการบินไทยครับ คุณได้รับมอบตั๋วสมน้ำหน้าคุณ เอ้ย ตั๋วสัมมนาคุณ หลังจากวางสาย กรุณากดลิงก์ เอส เอ็ม เอส ที่ได้รับภายในสามนาทีนะครับ เพื่อรับสิทธิ์
ไม่รีบครับ
ใครโทรมาเนี่ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ จากไปรษณีย์นะครับ ทางเราตรวจสอบพบพัสดุของท่านตกหล่นนะครับ
ค่ะ
ตรวจสอบแล้วเป็นของผิดกฎหมายครับ
ช่วงนี้ไม่ได้สั่งของเลยนะคะ ไม่ได้สั่งอะไรเลย
แต่ตรวจสอบแล้วนะครับผม ถ้าไม่อยากมีคดีติดตัวเนี่ย แนะนำให้โอนเงินค่าดำเนินการมาให้ผมนะครับ ผมจะได้ตีของกลับไปที่ต้นทางครับผม
อ๋อ ไม่โอนค่ะ
ผนึกกำลังร่วมใจต้านภัยไซเบอร์ ไม่เชื่อ ไม่รีบ ไม่โอน ปรึกษาได้ที่สายด่วน หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ค่ะ
ด้วยความห่วงใยและปรารถนาดีจาก กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม